ส่องโลกอันซีน ชุด ถิ่นสูงลาวใต้ ตอนเส้นทางสายน้ำ อุบลราชธานีเป็นจังหวัดชายแดนด้านตะวันออกของประเทศไทย มีที่ตั้งอยู่ห่างจากกรุงเทพไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ราว 670 กิโลเมตร จังหวัดอุบลจึงเป็นเมืองชายแดนที่มีอาณาเขตติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้านสองชาติ ได้แก่ กัมพูชา และสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว แต่ประมาณปลายปีพุทธศักราช 2551 เมื่อสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ได้จัดตั้งสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง ด่านบ่ออี้ ที่บ้านภูเกือแล้วเสร็จ การเชื่อมต่อระหว่างประเทศไทยและเวียดนาม ด้วยเส้นทางช่องเม็ก ปากเซ อัตตปือ ภูเกือ ควีนอน จะกลายเป็นช่องทางสายใหม่ของการเดินทางสู่ทะเลจีนในโอกาสต่อไป ทริปใหม่จากรายการส่องโลกอันซีนกับ Hilux Vigo สัปดาห์นี้ เราจะนำท่านร่วมทางไปกับคณะสำรวจดินแดนตอนใต้ของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เพื่อไปดูปรากฏการณ์พิเศษจากภูเพียงโบโลเวน ดินแดนแห่งที่ราบสูงของขุมน้ำ โปรดติดตามชมในช่วงต่อไป ประเทศเวียดนามมีโครงการปรับปรุงเส้นทางคมนาคม เชื่อมต่อกับประเทศเพื่อนบ้านกลุ่มอาเซียน ไทย ลาว และกัมพูชาอยู่ 5 เส้นทาง และหนึ่งในนั้นคือเส้นทางสายควีนอนอัตตปือ ซึ่งจะเชื่อมต่อไปยังเมืองปากเซ และจังหวัดอุบลราชธานีของไทย รัฐบาลเวียดนามได้ให้การสนับสนุนงบประมาณ ร่วมปรับปรุงถนนยุทธศาสตร์ที่เรียกกันติดปากว่าโฮจิมินห์โรดในลาวเกือบตลอดทั้งสาย เพื่อให้เป็นเส้นทางมาตรฐานตามโครงการทางหลวง 18B เชื่อมต่อจากชายแดนเวียดนามที่เมืองงอกคอยมาที่บ้านภูเกือ เชื่อมกับเส้นทางหมายเลข 11 ที่ตัดมาถึงเมืองสามัคคีไซในแขวงอัตตปือ ทางสายนี้เริ่มก่อสร้างมาตั้งแต่วันที่ 1 เดือนธันวาคม ปีพุทธศักราช 2544 มีความยาวตลอดสายประมาณ 100 กิโลเมตร ขณะนี้การก่อสร้างแล้วเสร็จไปกว่า98%ซึ่งได้เปิดใช้เป็นเส้นทางลำเลียงสินค้าระหว่างเวียดนามและลาวมาได้ประมาณ 1 เดือน โครงการก่อสร้างถนนสาย 18B หรือ 18B ตามสำเนียงลาว ได้ส่งผลดีต่อการค้าการลงทุนระหว่างประเทศทั้งสองอย่างมาก ทุกๆวันจะมีขบวนรถบรรทุกสินค้าเดินทางผ่านเข้าออกด่านชายแดนแห่งใหม่วันละไม่ต่ำกว่า 50 คันรถ ซึ่งในอดีตเส้นทางสาย 18B เคยเป็นเพียงเส้นทางยุทธศาสตร์ถูกสร้างโดยกองทัพเวียดมินเพื่อใช้เป็นเส้นทางลำเลียงอาวุธยุทโธปกรณ์ในยุคสงครามเวียดนาม อัตตปือเป็นแขวงตอนใต้สุดทางทิศตะวันออกของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว มีอาณาเขตพื้นที่ 10,320 ตารางกิโลเมตร บนเขตภูดอยที่ราบลุ่มสมบูรณ์ จึงเป็นเขตที่เหมาะต่อการทำเกษตรกรรม เนื่องจากมีลำน้ำหลักสองสายไหลผ่าน คือลำน้ำเซกองและเซขมาน เซกองและเซขมานเคยเป็นสายน้ำที่ทำให้แขวงอัตตปือถูกตัดขาดจากระบบการขนส่ง ความรุนแรงเชี่ยวกรากของลำน้ำที่ไหลพาดผ่านอยู่ตลอดปี ได้ทำให้แขวงอัตตปือกลายเป็นนามสัญลักษณ์ของดินแดนไกลเสมือนโลกที่ถูกตัดขาดออกจากรัฐบาลกลางมาอย่างยาวนาน เซกองและเซขมานนอกจากเป็นลำน้ำสายเลือดหล่อเลี้ยงแขวงอัตตปือไปตลอดเส้นทางที่เซทั้งสองได้ไหลผ่าน สายน้ำเซกองและเซขมานยังได้สร้างสรรค์ปรากฏการณ์ธรรมชาติอันงดงามยิ่งใหญ่ไว้ในดินแดนลาวใต้อยู่เป็นจำนวนมากด้วย เพียงแต่ว่าน้อยคนเท่านั้นจะเคยเข้าถึงและมีโอกาสพบเห็น ธรรมชาติเร้นลับที่ซุกซ่อนอยู่ในป่าดง ซึ่งยังมีภยันตรายซุกซ่อนอยู่มากที่สุดในดินแดนแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว นายบ้านวิไลทูล วงสำราญ คือผู้นำชุมชนเผ่าละแว บ้านหมากเข่ง หมู่บ้านชาวลาวเทิง
ทางนั้น
ซึ่งตั้งอยู่ใกล้กับลำน้ำเซสุ
มันเคย เลาะเพราะว่า
ได้เคยนำพาเราไปดูขุมระเบิดขนาดใหญ่ใกล้บ้านพักของเขา
การเคลื่อนไหวตะกี้ซอกอยู่หากินหรือว่าการเคลื่อนไหวของพนักงานทหารก็มี
ระหว่างเดินทางกลับจากการสำรวจน้ำตกแห่งหนึ่ง
เลาะทางนี้ แต่สั่นอยู่ว่าแหละแต่นี่ก็ฮอดใต้จนฮ
ขุมระเบิดนี้
อดชายแดนใต้
นายบ้านวิไลทูลเล่าว่า
มีแต่ขอบเขตเมืองใหม่เท่านั้นบ่มี
เป็นผลจากการโจมตีทางอากาศของกองทัพอเมริกา
นอกจากนี้ อันนี้พ้นหาย
ในช่วงสงคราม
จะว่าขุมระเบิดแต่สมัยปี
กองทัพสหรัฐเริ่มใช้เครื่องบินมาทิ้งระเบิดในประเทศลาวครั้งแรก
74 73 74ฮะบ่แม่น
เมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม
6
ปีพุทธศักราช 2507 เมื่อสิ้นสุดสงครามในเดือนพฤศจิกายน
60 ปลายบ่แม่น7 67 68
ปีพุทธศักราช 2516 มีตัวเลขที่ประกาศภายหลังว่า
หุ้นส่วน ของอเมริกา ได้มาได้ทำลาย
กองทัพสหรัฐ ได้ใช้ระเบิดชนิดและขนาดต่างๆ
สายเซสุอันนี้นี่ แล้วก็สายทางนั้นแด
เพื่อการทำลายล้างเส้นทางยุทธศาสตร์สายโฮจิมินห์ไปมากกว่า
และกับทางนี้ อันนี้มันหลายบอนแต่นี่แต่ใต้พุ่นกับ
2,080,000 ตัน ขณะที่คนลาวในขณะนั้น
ทางนั้น มันเคย เลาะ
มีจำนวนประชากรอยู่เพียง 3 ล้านคน
เพราะว่า การเคลื่อนไหวตะกี้ซอกอยู่หากินหรือว่าการเคลื่อนไหวของพนักงานทหารก็มี เลาะทางนี้ แต่สั่นอยู่ว่าระเบิดอันนี้มันได้ทำลาย หลายกเขตนี่ ตามลำเซสุหอดเหนือพุ่นแหละแต่นี่ก็หอดใต้จนหอดชายแดนใต้มีแต่ขอบเขตเมืองใหม่เท่านั้นบ่มี นอกจากมีหมด อันนี้พ้นหาย จะว่าพาให้ปลาส้นคู่มือนี่ทำมาหากินหันยากหลายสิขุด เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนปานนี่ก็ยากเจอแต่ระเบิด
สิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงสงครามทำให้เกิดโครงการกู้ระเบิดแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวขึ้น เพื่อเก็บกู้อาวุธที่ยังมีอำนาจทำลายล้างอยู่ในดินแดนลาวใต้
ที่แต่เวียดนามมาขาตัวเอง โอ้บ่แม่นมัน
หน่วยงานนี้เป็นผลจากการดำเนินงานร่วมกันระหว่างประเทศต่างๆทั่วโลก ซึ่งตระหนักถึงอันตรายจากวัตถุระเบิด และอาวุธสงครามที่หลงเหลืออยู่ถึงยุคปัจจุบัน
เราเมื่อแล้ว
หัวหน้าโครงการกู้ระเบิดแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ประจำแขวงอัตตปือ อธิบายกับเราว่า ภารกิจของหน่วยงานที่เรียกสั้นๆว่า UNDP งานของ UNDP ในพื้นที่แขวงอัตตปือถือเป็นงานประจำ พื้นที่นี้มีอาวุธอันตรายอยู่เป็นจำนวนมาก ทำให้ต้องออกไปปฏิบัติงานภาคสนาม ไปทุกแห่งหนที่ค้นพบวัตถุระเบิด และวัตถุระเบิดที่นำมาแสดงให้ดูอยู่ด้านหน้าสำนักงานนี้ ก็เป็นเพียงเศษเสี้ยวจากขยะสงครามล้านตันที่กองทัพอเมริกัน ได้นำมาทิ้งไว้บนเขตภูดอยป่าเขาของแขวงอัตตปือ ทำให้พื้นที่ในเขตภูดอยป่าเขา ยังเป็นเขตอันตรายสำหรับชาวลาวในยุคปัจจุบัน
คนเล็ก โอ้ใครได้เป็นพิพิธภัณฑ์นี่ได้ดี ต้นไม้นี่โอ้มันสิเลิกสูงมันบ่เห็นเลยเนาะ มันเห็นมันเห็น มันเป็นต้มเป็นยังนอน ลุกลุกเที่ยงจับเที่ยงแต่บ่เห็น
สภาพภูมิประเทศแขวงลาวตอนใต้ เมื่อมองลงมาจากที่สูง เราจะเห็นลักษณะการผสมผสานกันระหว่างเขตที่ราบสองแบบในผืนเดียวกัน นั่นคือเขตทุ่งเพียงและเขตภูเพียง ทุ่งเพียงเป็นเขตที่ราบลุ่มอันอุดมสมบูรณ์ เป็นแหล่งเพาะปลูก เป็นอู่ข้าวอู่น้ำของคนลาวใต้ ที่ชาวลาวลุ่มใช้ทำข้าวนาปี หรือทำนาแซงได้ตลอดทุกฤดูกาล ส่วนเขตภูเพียงตามความหมายของลาวนั้น คือชื่อเรียกของเขตที่ราบสูง พื้นที่ซึ่งมีความสูงอยู่เหนือระดับน้ำทะเลตั้งแต่ 1,000 เมตรขึ้นไป เขตภูเพียงโบโลเวน อันเป็นลักษณะเด่นสำคัญของดินแดนลาวใต้ จะมีพื้นที่ส่วนนี้อยู่มากกว่า 10,000 ตารางกิโลเมตร กินบริเวณไปตั้งแต่เมืองลาวงาม แขวงสาละวัน เมืองปากซ่อง และเมืองบาเจียงเจริญสุข แขวงจำปาสัก จนถึงเมืองท่าแตง แขวงเซกอง ภูเพียงแห่งนี้จึงเป็นที่รับน้ำและเป็นที่กำเนิดน้ำตกหรือตาดจำนวนนับร้อยนับพันแห่งไปด้วย ภารกิจของทีมงานส่องโลก คือการแสวงหาปรากฏการณ์ธรรมชาติหลากหลายรูปแบบ ที่ปรากฏพบจากสายน้ำลำห้วยและมหานาที ที่กำเนิดขึ้นบนภูเพียงโบโลเวน ดินแดนแห่งสายน้ำขุมกำเนิดมวลน้ำนับร้อยนับพันสาย ขุมทรัพย์ที่ได้มาจากฟากฟ้า ซึ่งรัฐบาลลาวได้มีโครงการที่จะนำพลังจากทรัพยากรนี้มาใช้ประโยชน์เชิงพาณิชย์ในอนาคต ทันทีทันใดเมื่อเราเดินทางข้ามพรมแดนด่านช่องเม็ก วังเต่า เข้าสู่เขตเมืองโพนทองของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ภาพที่ทุกๆคนจะเห็นโดดเด่นริมทางหมายเลข 16W
อันนี้จาก
คือสายส่งไฟฟ้าขนาด 500 กิโลโวลต์
ประเทศลาวเรียกว่า
2 สาย
ไออะไรนะ
ที่ปักเสาทอดขนานไปกับถนน
ภูเกลือ
โดยมีปลายทางอยู่ที่เขตแดนไทย
BOY
สายส่งไฟฟ้าเป็นส่วนหนึ่งในแผนการใหญ่ของโครงการผลิตกระแสไฟฟ้าทั้งสิ้น 25 โครงการ ซึ่งได้มีการก่อสร้างไปบ้างแล้ว และบางโครงการก็จะเริ่มผลิตกระแสไฟตั้งแต่ปี 2553 การผลิตกระแสไฟฟ้าจำนวนมากขนาดนี้ รัฐบาลลาวไม่ได้หวังใช้ประโยชน์เฉพาะภายในประเทศเท่านั้น แต่เป็นการหาประโยชน์จากพลังน้ำจำนวนมากในพื้นที่ นำมาผลิตไฟฟ้าเพื่อการส่งออกจำหน่าย ตามแผนการที่จะทำให้ลาวเป็นแบตเตอรี่แห่งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในโอกาสต่อไป โครงการผลิตไฟฟ้าทั้ง 25 โครงการจึงมีอยู่เพียง 8 โครงการเท่านั้น ที่ลาวออกแบบมาเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าใช้งานภายในประเทศของตน ส่วนที่เหลืออีก 17 โครงการ รัฐบาลตั้งใจผลิตเพื่อจำหน่ายแก่ประเทศเพื่อนบ้าน คิดเป็นพลังไฟรวมกันถึง 6,862 เมกะวัตต์ ซึ่งจะเริ่มจำหน่ายไฟได้ในปี 2553 อนาคตของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ซึ่งเป็นเพียงประเทศเล็กๆที่อุดมด้วยทรัพยากรธรรมชาติ จะพลิกฟื้นกลายเป็นมหาอำนาจด้านพลังงาน มีรายได้จากโครงการสร้างเขื่อนต่างๆมากถึง 23 แห่ง คิดเป็นมูลค่าการจำหน่ายไฟแก่ประเทศเพื่อนบ้านสูงถึงปีละ 9.49 พันล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 341,640 ล้านบาท 20 ปีก่อน ดินแดนด้านตะวันออกของลาวตอนใต้ เคยเป็นดินแดนสุดแสนไกล เป็นถิ่นทุรกันดารที่ยากยิ่งต่อการเดินทางเข้าถึงโดยพาหนะทั่วไป การเดินทางมาสำรวจดินแดนลาวครั้งนี้ เราจึงกำหนดขอบเขตทำงานเฉพาะเส้นทางสายใหม่ ที่จะเป็นสะพานเชื่อมต่อระหว่างชายแดนด้านตะวันออกและตะวันตกของลาว บนถนนหมายเลข 18B ที่สร้างพาดผ่านจากด่านช่องเม็ก จังหวัดอุบลราชธานี ไปยังด่านบ่ออี้ บ้านภูเกือ แขวงอัตตปือ ซึ่งเป็นเส้นทางสายใหม่ล่าสุดที่เพิ่งสร้างทางแล้วเสร็จ และได้เปิดใช้อย่างเป็นทางการเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา สัปดาห์นี้เวลาได้หมดลงแล้ว โปรดติดตามชมรายงานอย่างละเอียดของการสำรวจเส้นทางสาย 18B ได้ในครั้งต่อไป ทริปนี้จากส่องโลกอันซีนกับไฮลักซ์วีโก้ ขอลาไปก่อนครับ